เมสซี่ตัดสินใจแถลงเพื่ออธิบายเหตุผลที่ไม่ลงเล่นในนัดพิเศษที่ฮ่องกง ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ ตัวเมสซี่ได้สร้างความหัวร้อนให้กับแฟนบอลชาวฮ่องกงที่จ่ายเงินเพื่อเข้ามาดูลีลาของนักเตะระดับโลกเจ้าของแชมป์โลกแต่พวกเขาก็ต้องผิดหวังจากที่ตัวเมสซี่ไม่ได้ลงเล่นในนัดนั้น โดยเจ้าตัวได้ให้เหตุผลว่าได้รับบาดเจ็บจากการแข่งขันรอบที่เจอกับอินเตอร์ไมอามี่ที่ผ่านมา จากเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันต้องคืนเงินส่วนหนึ่งให้แฟนบอลตามที่เรียกร้องแถมนักกฎหมายของฮ่องกงได้ประกาศถึงรัฐบาลให้แบนตัวเมสซี่ห้ามเข้าประเทศอีกด้วย กระทั่งเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์เมสซี่ตัดสินใจแถลงอย่างเป็นทางการผ่านทางเว็บไซต์เวยโปโซเชียลมีเดียของจีนจากกรณีไม่ลงเล่นที่ฮ่องกง โดยมีใจความว่าตัวเขานั้นอยากที่จะลงเล่นนัดพิเศษนี้จริงๆแต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่สะโพกทำให้ผมไม่สามารถลงเล่นได้ทั้งหมดเกิดจากการบาดเจ็บไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างที่ข่าวที่ต่างๆออกมาเผยแพร่เลยสักนิดถ้าเป็นอย่างที่ข่าวพูดจริงๆผมคงไม่ลงเล่นในนัดพิเศษครั้งก่อนๆที่นี้หรอกแล้วยังอีเวนท์ที่ผมเคยทำร่วมกับที่นี้อีกและท้ายนี้ผมขอส่งความรักให้กับแฟนบอลชาวฮ่องกงที่มาเพื่อดูผลและแสดงความเสียใจที่ผมไม่ได้ลงเล่นผมหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้